นี่ครับร้าน Big Coffee ครับ อยู่นี่เอง มาถึงแล้วครับ ก็เราจะไปสั่งอาหารกันครับ อยู่ด้านใน ด้านนู้นเป็น Harley Davidson อันนี้รถใครอ่ะ
เจ้าของที่นี่เหรอ
เหรอ ของเขาหมดเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย ซูซูกิฮายาบุสะ BM โอ้ สารพัด นี่อะไร Harley Davidson Harley Davidson โอ้ I got a lot of Harley. 1 2 3 4 5 5 Harley. But today I'm not going to buy Harley. I'm going to buy some food. ก็ตอนนี้ครับอยู่ที่ร้าน Big Coffee นะพี่ผมเดินไปส่งให้เลยแล้วกัน
น้ำน้ำแข็ง
ครับ ส่งออเดอร์ที่ไหนครับ พี่มีซี่โครงหมูทอดไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้ครูฟัง
เหรอ
มีอะไรนะ
ซี่โครงหมูทอด มีซี่โครงหมูทอดไหมครับ
ซี่โครงหมูหมดค่ะ
เหรอ พอดีผมทำเกี่ยวกับพวกการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ผมจะมาขอดูลีลาพี่ทำอาหารได้ไหมสักนิดนึง
อ๋อ
เนี่ยผมสั่งมะระผัดไข่ไปกับตำแตงไข่ต้ม
อ๋อมันละลูกมันเป็นลูกใช่ไหมคะ
อ่ะ ยังไงพี่
แล้วเฮียทำไมหนูเฮียไม่เก็บตังค์คะเนี่ย
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะพี่
Big Coffee ค่ะ
Big Coffee
Big Coffee รีสอร์ทแต่ลูกมะระไม่มีค่ะต้องไปซื้อที่ตลาดนัดก่อน
อ๋อ เออทำอะไรดีอ่ะ มีมะระผัดไข่ได้อยู่เนาะ
ไม่ค่ะลูกมันไม่มี ต้องไปซื้อก่อน
เหรอ
ค่ะมะระผัดไข่ต้องไปซื้อลูกมะระก่อน
ได้ไหม ผมรอ แล้วทำอะไรได้ก่อนตำแตงไข่ต้ม
ต้มตำแตง เอาเป็นแบบไอ้นั่นได้ไหมคะเพราะตำแตง
เป็นแบบไหนครับ
เพราะเครื่องเราไม่พร้อมแล้วก็ไม่อยากจะตำแบบออกมาไม่ดูดีไง
โอเค เอองั้นแนะนำเป็นอะไรดีพี่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะขอดู นี่นิดนึง เป็นพวกยำนี้ได้ไหมคะ ยำสามกรอบแล้วก็ ไอ้พวกต้มยำทะเลน้ำข้นหรือว่า
โครงเอ้ยไม่ใช่
ที่โครงหมดค่ะไข่เจียวเห็ดหอม
ไข่เจียวเห็ด ไข่เจียวเห็ดหอม
ค่ะ
กับปลาส้มทอดไร้ก้าง
ปลาส้มทอดค่ะ
Just order omelette with mushroom and โอ้นี่อะไรนี่เจียวบอง
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ก็คล้ายๆกันแต่เจียวบอง
นี่ใส่ปลาแดกใช่ไหม
ใส่
อันนี้ล่ะ
ปิ้งมะเขือเทศใส่ไหนคะ
นี่อะไร
เหมือนกันค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เขาชิมหน่อยได้ไหม
มันจะมี
มีข้าวเหนียวไหม
ได้ค่ะ ไม่มี ข้าวสวยเอาไหม
ไม่มี เออเอามา อันนี้สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงครับพี่
แบบอ๋อมันจะเป็นแบบแห้งแบบแฉะนะคะ
อ๋อแบบแห้งกับแบบแฉะ
ถ้าคนแบบชอบกินแห้งๆก็กินกันถ้าคนแบบ กินกับข้าวสวยก็จะกินแบบนิ่มๆถ้าแห้งๆกินแบบเคี่ยวข้าวเหนียวจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค อืมอืม แล้วนี่เป็นอ่อมเหรอ แกงอ่อมไก่เหรอ
ค่ะอันนี้เป็นแกงป่าถ้าแกงอ่อมจะใส่ผักชี ผักชีลาวถ้าแกงป่าจะใส่ชะอม
ขอเทสหน่อยนะครับพี่
แต่ว่ามันหน้าตาไม่ดีเลยค่ะนะ
ไม่เป็นไร ผมชอบแบบบ้านๆระหว่างรอครับเราก็
แล้วก็จะมีเดี๋ยวนะคะขอขยับไปตรงนี้นิดนึงขอ
อันนี้ใส่แมงดาหรือเปล่าเนี่ยพี่
ไม่ค่ะปลาร้าล้วนๆค่ะ
โอเค เยี่ยม
เดี๋ยวไว้นิดนึงค่ะขออาจารย์
ได้ครับ
อ๋อ แต่งจานนิดนึง
อืม อร่อยมาก สุดยอด
ตำมา3 วันแล้วนะคะเนี่ย
กลับมาแล้วก็อร่อย
3 วันแล้ว
มันยิ่งเข้าเนื้อ
โอเค
ขออันเปียกเนาะ
นี่ครัวจะแฉะไปนิดนึงเอาไอ้ก๊อกรั่ว
ครับผม
นึกยังไงถึงมาถ่ายที่นี่คะเนี่ย
ก็รู้จักตั้งนานแล้วพี่แต่ยังไม่ได้มาถ่ายเฉย
อ๋อ ไม่รู้จักหมายถึงว่าได้ข่าวว่าทำอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยคะ
อร่อยครับ
อ๋อ
ผมชอบแบบแห้งมากกว่า
คนกรุงเทพกินอาหารในเมืองหมดแล้วมากินพื้นๆบ้างนะคะเนาะ
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ เจ้าเหมียวห้ามซน เจียวเห็ดหอม
โอ้ยอร่อย เผ็ด
พริกเผ็ดค่ะเพราะว่าพริก
เผ็ดมากได้ใจ
คั่วเอง
อืม
ถ้าไปซื้อตลาดมันเป็นผสมไม่เผ็ด จะต้องนั่น
แกงจืดนี่ก็กินได้ใช่ไหม
ถ้าอันนี้ทำให้อาเธอร์หน่อยกินชิมได้
คืออะไรครับอาเธอร์
ลูกชายเจ้าของที่นี่นะคะ
อ๋อครับ
อาเธอร์ลูกพี่
อืม
เดี๋ยวนะคะขอตีไข่ นี่ทำแบบเต็มจานเลยนะคะ
ครับถ้าชิมได้ผมขอไปตักชิมนะ
ได้ค่ะได้ อ๋อน้ำพริกใช่ไหมคะ
ไม่ไอ้เนี่ย คุณเนี่ย
อ๋อตักได้เลยค่ะตักถ้วยเล็กแบบนี้ได้เลยค่ะ
เออ
ไม่ห่วง ชูรสไม่ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใส่น้ำปลาครับ แค่นั้น
ใส่เยอะใส่เยอะเลยเค็ม
ครับผม อื้อหืออร่อยแล้วพี่ไม่ใส่
ไม่ใส่ชูรสค่ะ
ชูรสใช่ไหมอร่อยอร่อยเลยอ่ะ
ไม่ จะมีไอ้ Knorr ก้อน ใส่ไปนั้นก้อนหนึ่งต่อถ้วยหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรเลย มันจะเป็นตัดส่วนผสม
อืม
เอาเปิดไอ้ตัวดูดหน่อยนะคะ
ได้ครับได้
ไอ้แก๊สมันออกไม่เท่ากันค่ะ อ่อนไปหรือเปล่า ไฟแรงไม่ได้ค่ะ <laughs> จ้ะ
เดี๋ยวไม่
จะไม่เสมอ แป๊บหนึ่งค่ะ มันไม่กรอบ
สุดยอด
เบาไปหน่อยมันก็เลย <laughs> ขึ้นมาไม่เต็ม จะให้ไข่กรอบต้องเอาน้ำมันออก
เอาน้ำมันออกก่อน
ต้องเทออกเรื่อยไม่เทออกเรื่อยไข่ไม่กรอบ ขอที่ตัก
อ๋อนี่ครับ เรียบร้อย
พักน้ำมันก่อนนะคะถึงใส่จาน
โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นต่อไปปลาส้ม ทอดไร้ก้าง
ผมขอกินน้ำซุปอีกหน่อยหนึ่งนะพี่นะ
ค่ะเอาได้ค่ะ ปลาส้มทอดไร้ก้างนี่ฟังชื่อก็อาจจะเป็นแบบธรรมดาแต่ว่า ทอดออกมาแล้วดูดีนะ
ครับผม
นี่ก็พอ ร้อน
ใส่แป้งอันนั้นนิดนึง
ใส่ ความจริงต้องเอา ปลาส้มให้มันเปียกน้ำหน่อยๆ ไม่งั้นแล้วมันจะไม่ติดแป้ง
โทษครับ
แบบไร้มันเลยนะ
สุดยอดเลย
ขออนุญาตใช้มือเลย
เอาเลยครับพี่
ไม่ใช้มือแล้วไม่อร่อย
ผมกำลังสนุกกับการกินอันนี้อยู่
ไม่ใช้มือแล้วไม่อร่อย อาหารมันร้อนมาก
ครับผม
ต้องผ่อนไฟ ไหม้ก่อน
ทอดนานไหมนี่พี่ไม่นานเนาะ
ก็ให้มันเหลืองพอดีเนี่ย
มันเหลืองพอแล้วเนาะ
เหลืองพอดีสีให้สีแป้งกำลังสวย
โอเค
ๆแกน้ำซุป ต้องมี พริกทอดใส่ด้วยนะคะ แต่งให้สวยๆเลยลูก
ครับ
เหงื่อออก กินพริกไป
ฮอนฮอน
เอ้ยทำไมหน้าตีเดี๋ยวทำไมกินปลาร้า โอ้
<laughs>
เนาะหน้าตีมากเลยโอ้ my god
ทำไมกินปลาร้าใช่ไหม
อ่า
มันอร่อยดิ
เออเนาะ แปลกทำไมหน้าตีกินปลาร้า จะมีฝรั่งมาทานอาหารที่นี่นะคะ เวลาเขาสั่งปาปายาสลัดเขาจะ สั่ง ส้มตำปูปลาร้าเฉยเลยอ่ะ
without
แบบว่า you sticky ที่เอากินข้าวเหนียวเป็นด้วย โอ้ตายแล้ว เราสั่งส้มตำบอกว่า spicy ก็บอกโอ้กินได้
เหมือนผมไปภูเก็ตอ่ะ <coughs> ฝรั่งเดินมาสั่งไอ้ร้าน เดินมาถามร้านส้มตำข้างถนน
นะ
มีปิ้งเขียดไหมปิ้งเขียดมีไหม ฝรั่งอ่ะ
ไม่เกลียดเหรอ
เออมีปิ้งเขียดไหม มีปลาร้าปลาร้าตอนไหม
พูดต่อนเลยเหรอคะ
เออขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยน่าแปลกมากเลย
เออปิ้งเขียด ไอเรายังเฮ้ยมีด้วยวะ
กินเขียดได้ด้วยฝรั่งโอ้ตายแสดงว่าไปได้เมียอีสานก็พากิน น้ำมันทอดปลานี่ต้องเอาน้ำมันใหม่ตลอดนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแป้งลง ใช้ไม่ได้ต้องทิ้งเลย
อันนี้ก็คือเททิ้งไปเลย
เพราะมันจะขุ่นนะเจียวไข่เลยไม่ได้ จะเป็นกลิ่นปลาส้มคนข้าวไม่อร่อย จะเสียลูกค้า
ครับผม
เพราะอาหารราคารีสอร์ทมันไม่ขาดทุนอยู่แล้ว
จะทำก็ทำให้ดีเลยเนาะ
<laughs> ใช่
ไม่ต้องมาแบบโอ๊ยเสียดาย
ขนาดนี้ยังเปิดดูในเน็ตเขาก็ยังไม่ได้ปลื้ม100%นะคะที่ติเขาก็ติ
ที่นี่เหรอพี่ โอ้พี่
ที่อาหารของช้า
คนสวยเอ้ยคน ด่าเยอะแยะผมก็โดนด่าทุกวัน
นะคะอันนี้จากไหนคะขอโทษค่ะ
จาก YouTube เป็น channel ผมเองครับ
อ๋อ
ผมทำเกี่ยวกับกินเที่ยว
ไม่ได้เอาไปนี่หมายถึงว่าเอาไป แบบไหนคะเนี่ยไปถ่ายออกโพสหรือว่า
ไปถ่ายโปรโมทว่าเออถ้ามาเขาค้อให้มาทานอาหารร้านนี้อะไรเงี้ย
ไม่พี่ต้องติดไปด้วยหรือเปล่าในนี้ <laughs> ในคอนเซปต์ในคอนเซปต์ของ MV
ได้ผมมีสติกเกอร์แถมให้ด้วย
นะคะ
เอามาแปะไว้
เดี๋ยวนะคะขอพักนิดนึง
โอเค
ทีนี้ก็จะเป็นเอาเครื่องปรุงก่อน แต่งจานก่อน ขอแต่งจานนิดนึงนะคะ เพื่อความดูดี
ครับ
ปกติจะไม่ช้านะคะจะไวแต่นี้พิถีพิถันนิดนึง
ครับผม ข้าวเหนียวไม่มีเนาะ
ค่ะ ต้องการไหมคะให้เด็กซื้อให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ใส่ตรงกลาง มันจะมีกระเทียม
เดี๋ยว ผมเก็บอันนี้พี่ก่อน
ไม่เอาไปนั่งทานได้นะคะที่โต๊ะ
เหรอเอาไปนั่งทานได้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวทำมาใหม่ก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอกนะพี่นะ
ค่ะเดี๋ยวให้เด็กไปให้นะคะ
ครับผม
เลือกเอง
เป็นไง
ไม่ขึ้น
อะไรอะไรนะ
ไม่มีเน็ต
อ๋อทำไมไม่มีเน็ตวะ เนี่ยอันนี้เจียวปลาแดกเลย
อืม ไปแดก
กินเห็นเป็นตัวเลย เมื่อกี้เขาถามเอ้าหน้าน้อง ตีตีทำไมชอบทำไมกินปลาแดก เอ้ยมึงกินเป็นตัวเลยโชว์มึงอ่ะ มึง
ผมไม่กิน
เอา มึงกินดิ
ครึ่งตัวก็พอ
เออ มันต้องกิน
เอานิดเดียว
กินไข่ด้วยกินไข่ด้วย
ไข่นู่น
หรือ
นี่มาส้ม ไข่พริกเลย
พริก กินเอ้ยกินหมดตัวเลยเชื่อกู กินหมดตัวเลย เออ
ก็เนี้ย
เออ หมดตัวเลยหมดยัง
อืม
ไหนเอาปาก
เอาอ่ะ
อร่อยเลยกินหมดตัวนะ
มันไม่กู
เหรอ เออมันต้องเป็นมึงดีกว่าลืมโทษที
ขอบคุณครับ
เฮ้ย รีสตาร์ท3 วันไม่ไปวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อมันอัปเดตป่าวะ
อืม
ถึงว่าแม่งช้า
หมอกสวย
อ๋อลืมบอกครับเราอยู่ที่ร้าน Big Coffee เนาะที่ไม่ดูอีกคำหนึ่งเดี๋ยวพาไปเดินดูหมอกเลย ไปแดกมือไปจัน ไปแดกมือไป
โตไหมแล้ว
ตัวมันน่ะ
อืมประมาณไหมแล้ว
เฮ้ยปลาตกเรื่องตัว ฝากไว้ด้วยครับ Big Coffee Restaurant at Khao kho เพชรบูรณ์ Thailand
โอ้ยเหงื่อ เดี๋ยวต้องพกผ้าเช็ดหน้าแล้วอะ พอทานข้าวทานอะไรพอมีรสเผ็ดหน่อยนะ มาละ
ไวไว
อืม
ไวต่อรสเผ็ด